กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะ เบิดสู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวในตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่บ้านดงสวรรค์พี่น้องเอ้ย พอดีว่าฝนตกแฮงขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่เฮือนซานของเอื้อยอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้พี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าฝนมันตกแฮงพี่น้องเอ้ย พายุ เพิ่นก็เตือนมาแล้วว่าพายุเข้าสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้พี่น้อง เฮาต้องพักก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้อง มาทักทายสบายดีทางเอื้อยลาวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อ เด้อ แซ่บบ่ โอ้ย พายุเข้าเนาะ เข้าเช้าบ่ โอ้
อยู่แฮงเลย
ตกแฮงอยู่เด้ ไปไสบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปก็บ่ได้บาดนี้เนาะเอ้ย
กินข้าวก็ดีนะ
สบายดี
ฮะ
สบายดีนะ
สบายดี
เออ ไปไสบ่ได้เอ้ย
พายุมาแล้ว พายุมาแล้ว
พายุเข้าเด้บาดนี้พี่น้องเอ้ย สามมื้อ
นอนนี่ นอนนี่
นอนนี่ได้บ่
นอนนี่
นี่หม่องนอนอยู่บ่เอ้ย
เออ แถวนี้แหละ ปูสาด
เออ ได้แล้วเนาะ แถวนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เออ เอาพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีเนาะ หมู่เพื่อนเบิดสู่สู่คนพี่น้องเอ้ย กินข้าวพี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้บาดนี้ ได้แต่นั่งโกโซอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ กินปะพี่น้องเอ้ย
ฮะ
มาบ่ทันหมู่
โอ้ยเนาะ อยากข้าวบ่จันเลย สบายดี สบายดี เอ้า พี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่บ่จัน กินข้าวผู้เดียวกัน แซ่บอยู่เนาะ โอ้ ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย ต้มขมคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
พายุเข้า
แฮงอีหลีฝนไงพี่น้อง ไปไสบ่ได้เลย สิไปถ่าย มาบ่ถึกมื้อแล้วเฮามื้อนี้เนาะ
ไปทางใดได้อยู่เนาะ
โดย
น้ำท่วมแล้ว
มาบ่ถึกมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ปกตินี่ มานี่ฮ้อนเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ มารอบนี้ อ้าวเนี่ย ฝนแฮงดีเนาะ ป้าหอย เห็นแล้ววะนี่ หอย กินได้ปะนี่
ได้แล้ว
แม่นบ่ บ่แม่น อ๋อ จับกูลูกปั๊มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย หอย หอยวาน เอ้ย หอย หอย กินได้บ่นี่ อ๋อ หอยเหาะ หอยวานบ่ หอยสัง เออ อ่ะ พี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้ ตกแฮงขนาดเนาะ ซื้อกุ้ง ซื้อกุ๊บ ซื้อหยังแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาลงก่อน เพราะว่าฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตก ฝนตก
ไปบ่ได้เลยเนาะ เนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด
คลิปกะถ่ายบ่ได้พี่น้องเอ้ย ว่านี่
ไปหาเสื้อกันฝนแล้ว
แม่น
กันฝนล่ะ กันจ้อ
กันจะล่มเนาะ แล้วก็
เสื้อกะ
ผ้ากันฝน
ส่งขาสั้น เสื้อแขนสั้น
ใส่เสื้อแขนยาวมาตัวเดียวเนอะ
ใส่เลยกะคักอยู่ ตากฝนสบาย
เป็นหวัดอยู่นี่ เข้าร้านขายยาก่อน
หัวจะยังเปียกอยู่
เจ็บหัว เจ็บหัวตึบๆ อยู่นี่ นี่เขาต้องหาซื้อผ้ากันฝนคือเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่นี่ โอ้ คักแล้วนี่
กินหลายเนาะเจ้าเนาะ
แซ่บเนาะ
เชื่อแล้วว่าจะกินหลายปานนี้
คนก็คือน้อยๆ หนึ่งติ ลาวตุ้ยขึ้นได้เดี๋ยวนี้ มีเนื้อมีหนังขึ้นแล้วคุมื้อนี้เนาะ
กินดิ
ฝนตกฝนดิน
กิน
โอ้ พี่น้องก็ไปเบิ่งเอ้ยแล้วก็ โอ้ย ฝนตกคักตกแน่เนาะ ลูกค้าก็สิมีอยู่ว่าเอ้ย ฝนตกสิ
มีอยู่ได้
ได้อยู่บ่
ไปออกภูเขา
ฮะ
ว่าผู้ออกภูเขา
เออ
ตกผัดท้องผัดหิว
แม่นอยู่เนาะ ตกท้องหิวอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ ในไรก็จำเป็นแหละ
บ่เกี่ยวกันเลย
ไปบ้านซะแล้วคือเก่าบ่
แม่น
ได้ไปบ่แหละ เฮ็ดหยังได้
จังหวะนี่แหละนี่ สิไปแล้วเฮ็ดหยังได้บ่นี่
โอ้ บ่ได้ บ่ได้ มานอนถ่าอยู่บ้านทางคุณ
โอ้ จำว่าแล้ว มาเฮ็ดเวียกนอน
ซอยแต่เช้า
งัวเผาเนาะเอ้ยเนาะ ຄຳວ່າຄືຝົນບໍ່ຕົກນີ້ ຄົນກໍຊິມາເລື້ອຍໆຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຝົນຕົກທີ່ມັນກໍຢາກງຽບໄປກັນແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນຈັກເທື່ອໜຶ່ງ ຄັນແດດນີ້ມ່ວນໄດ໋.
ໂດຍ ຕົ້ມຂີ້ເພຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອໍ ຊີ້ນດີໆ ເອົາຂີ້ມາໃສ່.
ຄົນລາວເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນຂີ້ບໍ່ຍອມນະ.
ບໍ່ໄດ້ກິນຂີ້ບໍ່ຍອມ. ໂອ້ ບອກໄປແລ້ວບາດ
ຂີ້ງົວ.
ໂອ້ <coughs> ອໍ ເຕີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ພາຍຸເຂົ້າ
ຕາຢ້ານເນາະ.
ຕາຢ້ານ.
ຢ້ານ.
ສາມມື້ພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂອ້
ສາມມື້ຂຶ້ນມາຜິດມື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້. ເອົາ 21 ແລ້ວເນາະ. ແມ່ນແຫຼະ ສາມມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຈັກແຮງ ຈັກແຮງບໍ່ແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳຈົນໄຫຼລຸໄຫຼລ່ວງພຸ້ນ.
ຂ້ອຍຄືຢ້ານ
ຢ້ານບໍ່ເຈົ້າ? ຢ້ານນີ້ຢ້ານຫຍັງ?
ຢ້ານລົມ. ຝົນບໍ່ຢ້ານ ລົມບໍ່ຢ້ານ.
ແມ່ນຢູ່ ຖ້າມາຕົກແບບນີ້ກໍທຳມະດາຢູ່.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຕົກບໍ່ຟ້າບໍ່ເຫຼື້ອມ ຟ້າບໍ່ຮ້ອງເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ທຳມະດາຢູ່ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຝົນຊື່ໆ ທຳມະດາຢູ່.
ໂອ້ ນັກເລງບໍ່ຫາ? ນັກເລງນ້ອຍບໍ່ຫາ?
ນັກເລງນ້ອຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກິນເຂົ້າຢູ່ຮ້ານເອື້ອຍອາລົມດີເນາະ. ຈັກສຽງຫຍັງເປັນສຽງຫຍັງບາດນີ້ ຍົວເຍຍຍົວເຍຍຢູ່.
ເອີຍ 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 ມາແລ້ວ ລູກໃຜອັນນີ້ຄືດຸແທ້?
ເອີ ກໍມີເນາະເອີຍເນາະ.
ຮະ?
ເອີ ຜູ້ມີພາກລຳບາກນະ. ແມ່ນ ໃສ່ມີເສື້ອກັນຝົນຄັກຢູ່ ໃຫ້ແຕ່ວ່າມັນອຸ່ນນະ.
ຈຳເປັນໄປເນາະ.
ແມ່ນ ບໍ່ໄປກໍບໍ່ໄດ້. ຕົກ ຕົກແນ່ ມື້ໜຶ່ງຂາຍນີ້ໄດ້ກຳໄລຫຼາຍເວີຍ.
ບໍ່ ພໍໄດ້ກິນ
ພໍໄດ້ຊື້ຢູ່ຊື້ກິນເນາະ.
ພໍໄດ້ລ້ຽງລູກ.
ພໍໄດ້ລ້ຽງລູກ ແມ່ລ້ຽງດ່ຽວເນາະເຈົ້າເນາະ.
ພໍໄດ້ລ້ຽງຄອບຄົວ.
ໂອ້
ເຮົາບໍ່ມີຫົວໜ້າຄອບຄົວເດ້ວ່າ.
ແມ່ລ້ຽງດ່ຽວເລີຍເນາະ.
ເອີ ແມ່ລ້ຽງດ່ຽວ. ຄັນມີຫົວໜ້າຄອບຄົວເຈົ້າ ມີຜົວພະນັກງານ ເງິນເດືອນຜົວກໍໂຮມເດີເຮີ້ຍ ເງິນເມຍກໍກິນວ່າ.
ເອີ
ແມ່ນລະວະ?
ເອີ ບໍ່ໄດ້ປິດຈັກເທື່ອບໍ່ເອີຍ? ບໍ່ໄດ້ອັດຮ້ານເທື່ອບໍ່?
ບໍ່
ບໍ່ໄດ້ມີພັກມື້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ພັກ ໄດ້
ເປີດຕະຫຼອດ ນອກຈາກວ່າຈະເຈັບປ່ວຍໄຂ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ນອກຈາກບໍ່ສຳບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວເອົາເງິນໄປໄວ້ໃສເອື້ອຍ?
ໂອ້ຍ ລົງທ້ອງລົງໄສ້.
<laughs> พาไปนำกินไปนำเนาะ
ແມ່ນ ຄ່າຟືນຄ່າໄຟ.
ລະວັງແຄ້ນເດີ ກິນຄຳໃຫຍ່ຫຼາຍກໍໄດ້.
ແມ່ນບໍ່ ຄ່າຟືນຄ່າໄຟ ຄ່ານ້ຳຄ່າຫຍັງ ຕຳໝາກພິກ.
ພໍໄດ້ກິນເນາະເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ພໍໄດ້ໝູນໄປມື້ໆນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ເຮືອນເອງບໍ່ ຫຼືວ່າເຊົ່າ?
ບໍ່ໄດ້ເຊົ່າ ເຮືອນຕົວເອງ.
ອໍ ໃຄຢູ່ຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປັນຮ້ານລາວເອງເລີຍ.
ແມ່ນແຫຼະ ຍັງບໍ່ໄຄແນ່ເນາະ.
ຍັງບໍ່ໄຄຕົວນີ້ ບາງຄົນເຂົາເຊົ່າເດ້.
ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ໄປບໍ່ໄດ້ລະບາດນີ້ເນາະ ເພາະວ່ານ້ຳ ເອື້ອຍລາວຢູ່ໂຊນເຝີກັບໂຊນຫຍັງເກາະ ອັນລາບ ພະແນກຊອຍລາບ ທາງນັ້ນນະພະແນກຕຳເນາະ. ໝາກຫຸ່ງກະ ໝາກຫຸ່ງມາແຕ່ຫຼັງບ້ານນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຍາວຈຳໄດ້ຢູ່ໝ່ອງຫ້ອງນ້ຳນະ.
ຈຳໝາກຫຸ່ງໄດ້.
ເອົ້າ ຕຳຫຼວດ ບໍ່ຍາວຕຳຫຼວດລົງເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໝາກໃຫຍ່ໜຶ່ງອັນນີ້ເນາະ ໄດ້ຈັກຄົກນີ້ເວີຍ? ໄດ້ຫຼາຍຄົກຢູ່ເດ້ເນາະ.
ສາມຄົກ ສາມຄົກ.
ມັນຫ່ຽວແລ້ວເຮົາກໍຖິ້ມເນາະ ມັນບໍ່ເປັນຕາກິນ ເຮົາກໍຖິ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫ່ຽວແລ້ວກໍຖິ້ມ ກໍຊິຕຳໃຫ້ລູກຄ້າ ບໍ່ໃຊ່ລູກຄ້າຮ້າຍເດ້.
ລູກສາວບໍ່ໄດ້ມາຊ່ອຍວຽກບໍ່ມື້ນີ້?
ໂອ້ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມາແລ້ວ ເພິ່ນພັກຝົນຕົກເດ້.
ຮະ?
ເຮືອນ. ຜູ້ເຖົ້າແລ້ວເຮັດວຽກ.
ສາວນອນໄກ່ລະພາດ
ຄົນເຖົ້າບໍ່ຢາກນອນນະ ຄົນເຖົ້າ.
ຫຼິ້ນເກມໃຊ່ເນາະ.
ແຮງດຸບໍ່?
ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມກໍມີເນາະ ກິນນີ້.
ຢາກບໍ່?
ບໍ່ກິນແລ້ວບັດນີ້. ກິນນີ້ຄັກຢູ່ ກິນນີ້.
ລືມເອົາ
ລາບນະ. ເປັນພວກສົມຜັກສົມຫຍັງເອີຍ ຄັ້ນເອງບໍ່? ອໍ
ເຮັດເອງໄດ໋ ທຸກຢ່າງເຮັດເອງ.
ເຮັດເອງເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂາດແຕ່ຫົວໜ້າຄອບຄົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງເອື້ອຍອາລົມດີ. ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ຂາດແຕ່ວ່າເນາະ ຫົວໜ້າຄອບຄົວ.
ຮະ?
ຫົວໜ້າຄອບຄົວມີຢູ່ແລ້ວວະ?
ມີ. ເອົານ້ອງຂ້ອຍ ນ້ອງໃພ້ ລາວເປັນນ້ອງໃພ້.
ເອົາ ລາວເປັນນ້ອງໃພ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ
ເຈົ້າໄປນອກບໍ່?
ອໍ ເຮົານຶກວ່ານ້ອງເດ້.
ນ້ອງໃພ້ຂ້ອຍ.
ອໍ ນຶກວ່ານ້ອງແທ້ໆຕອນແລກອະ.
ເບັງຄືກັນບໍ່?
<laughs>
ເບັງຄືກັນ. ອວບ ອວບ ເບັງໄດ້ ງາມເນາະ.
ໂດຍ ງາມຄືກັນ. ປ້າ ຕົກຄັກຕົກແນ່ດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ເນາະ ໄປທາງໃດຕໍ່ໄດ້. ເອົ້າ ອ້ວນ
ກິນເຂົ້າແລ້ວເຮັດເຊີຍເລີຍເນາະ.
ໂດຍ ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍປາກນຳເພິ່ນແດ່ລາວວ່າເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໄປຕໍ່ເລີຍບໍ່ ສ່ຳນີ້ເຮົາບັດນີ້ ພໍສ່ຳນີ້ກ່ອນ ໃຫ້ຄວາມຄິດເຫັນ.
ຍັງເນາະບາດ
ຊິໄປຕໍ່ເລີຍສ່ຳນີ້.
ຮະ ເອົ້າ ແຕ່ມານີ້ມັນກໍເດີນໜ້າຢ່າງດຽວແລ້ວ.
ລຸຍຢ່າງດຽວບໍ່?
ລຸຍຢ່າງດຽວແລ້ວ.
ບໍ່ຖອດນ້ຳຟ້ານ້ຳຝົນເລີຍ.
ຖ້າຈະເຮັດຊ່ອຍ.
ບ້ານນະ ບ້ານຫຍັງກໍເຮົາຊິໄປນະ?
ບ້ານສະແລວ.
ໄກບໍ່ຈັ່ງ?
ປະມານບໍ່ຮອດກິໂລຊ້ຳນະ ປະມານກິໂລໜຶ່ງ. ປະມານນີ້.
ບໍ່ຍາວຍັງ
ຖ່າຍຝົນເຊົ້ານີ້ຄືຊິບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບແລ້ວ.
ໄປເບິ່ງໜ່ອຍຕິ. ຕ້ອງໄດ້ຊື້ຮົ່ມຊື້ກະຈ້ອງແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ດຽວໆໆໆ ຢອກໝາບໍ່? ລະວັງເດີ ລະວັງເດີ ລະວັງເດີ. ເນາະ ຍັງຈັບຫາງມັນລະ. ໄປເລີຍບໍ່ເຮົາ? ໂມທະນາບໍ່? ໂມທະນາເງິນ ເຂົ້າກັບນ້ຳ ໄລ່ເງິນເລີຍເດີ ໄລ່ເງິນເລີຍ ໄລ່ເງິນເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຕີມພະລັງກ່ອນໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. 250,000.
ແຕ່ພໍດີຕະຫຼອດເນາະ.
ຄົນລະເທົ່າໃດ?
250,000.
250,000.
ຂ້ອຍ 50,000.
ຂອງຂ້ອຍກໍ 50,000 ຄືກັນ. ເອົາ
ອ້າວ ບໍ່ກິນຂ້ອຍກໍເວົ້າຫຼາຍຕິ.
ເວົ້າໄປ ໃຜຊິໜ້າໃຜຫຼາຍ ໃຜ
ເມືອຫຼືຊິເດີນໜ້າ?
ຊິເດີນໜ້າ.
ຈັນຊິເມືອຫຼືເດີນໜ້າ?
ເດີນໜ້າຈ້າ.
ເດີນໜ້າ.
ຝົນຕົກແບບນີ້ເໝາະຫຍັງ?
ນອນ.
ເໝາະແກ່ການປະສົມພັນ.
ກົບເພິ່ນອຶ້ງເດ້.
ອ້າວ ລາວກໍປະສົມພັນໄດ້ຄືກັນ ຄົນ
ເອີ
ຜະລິດລູກບໍ່?
ເອີ ໂອ້ ຂ້ອຍຄັນມີອັນຫົວໜ້າຄອບຄົວ ຂ້ອຍກໍຊິປິດຮ້ານເໝາະແກ່ການປະສົມພັນຄືກັນແລ້ວ.
ຊິປະສົມພັນກັບໃຜບັດນີ້?
ອ້າວ ຍ້ອນບໍ່ມີຫັ້ນແຫຼະຈຶ່ງເປີດຮ້ານ.
ອໍ
ອໍ
ອໍ ເອື້ອຍອາລົມດີແລ້ວວ່າຝົນຕົກແບບຊີ້ເໝາະກັບການປະສົມພັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ກະຄືລາວອາລົມດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເວົ້າຕາມພາສາລາວ ຄົນອາລົມດີເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຢຸດເດ້ ຖ້າວ່າໃຫ້ມັນຢຸດນີ້ ມີແຕ່ເດີນໜ້າຢ່າງດຽວແລ້ວເຮົາ.
แม่น จักสิเป็นจั่งใดแล้วไปกะ เพิ่นสิจักว่าเพิ่นนอนตุ้มผ้ากระจูดอยู่จักนี่เนาะ
เออมีแบบเห็นแล้วเนาะ
ฝนตกติเฮ้ย ตีเพิ่นล็อกซั่นน่ะเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดจั่งใดเฮาบัดนี้ โอ้ ตกแฮงอีหลีพี่น้องกันเนาะ ป๊า ตอนนี้อยู่ดงสวรรค์พี่น้องกันเนาะ เนื่องจากพายุเข้าเกินแล้วพี่น้องเอ้ย เกินไปแล้วเนาะ เอาซะพี่น้อง มีแต่สำหรับคลิปนี้ บ่าวยาวก็สิได้ขอจบคลิป ปิดคลิปลงก่อนพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งระหว่างกินข้าวพี่น้องเอ้ย ฝนตก จักเฮาสิไปได้หรือบ่พี่น้อง โดยเฉพาะส่ำนี้เนาะ ในมื้อนี้ ต้องขอขอบบุญขอบคุณนะพี่น้องเด้อเนาะ ที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของบ่าวยาวคือเก่าคือเดิมเนาะ เว้าบ่ถูกบ่ต้อง บ่จบบ่งามในคลิปนี้เนาะพี่น้อง กราบขอโทษและขออภัย ฝากเป็นกำลังใจให้ทางพวกเฮาต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กะสิเข้าหมู่บ้านที่ทางน้องฮอนล่าฮอนเด้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องอยู่เนาะ บ่าวยาวก็ยังบ่เคยถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อพี่น้องเอ้ย อ๋อ หอย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ หอยมันขึ้นฮอดต้นหมากหุ่งเทิงพู้น ขึ้นสูงอีหลีพู้น พี่น้อง ฮะ หอยเด้ หอยเด้ โอ้ ขึ้นฮอดเทิงพู้น อ๋อ พี่น้องเอ้ย หอยก็ขึ้นต้นหมากหุ่งได้เนาะ ฮะ กินได้เนาะ หลายๆ แล้วนะเอ้ย เพิ่นตกเพิ่นออกพี่น้องเนาะ ออกลูกออกพันธุ์ เอา สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะพี่น้องเด้อ เจอกันในคลิปหน้าเนาะ โดยพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ